กิจกรรมจากห้องอุทยานการเรียนรู้ สอนโดย คุณครูเว เวทกาชัยสุวรรณ วันนี้คุณครูเวมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มฟังกันเลย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ตากลมหาเพื่อน ใต้ทะเลแห่งนี้เงียบเหงา ไม่มีปลาสักตัว มีแต่โขดหินโสโครก ตะไคร่จับเครอะ สาหร่ายซีดเซียว ดอกไม้ทะเลแห้งเหี่ยว ปะการังแตกบิน และกัลปังหาหักห้อย อ้อ ยังมีปลาอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าตากลม กำลังว่ายน้ำมาอย่างอ่อนล้าอิดโรย มันว่ายพลางบ่นไปพลาง
เพื่อนของฉันหายไปไหน พี่น้องของฉันหายไปไหนหมด
ตากลมรู้สึกเหนื่อยยิ่งนัก จึงว่ายน้ำเข้าไปพักที่ซอกหินโสโครกชรา แล้วถามว่า
ตาจ๋า พี่น้องของหนูหายไปไหนหมด หนูตามหามานานแล้ว ไม่พบใครเลย
หินโสโครกเฒ่าตอบเศร้าๆว่า
พวกเขาหายไปกับเรือใหญ่ ชาวประมงโหดเหี้ยมใช้อวนตาถี่ จับพวกเขาทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ตายหมด
หินชราถอนหายใจแล้วบอกว่า
บางทีอาจจะมีลูกปลาเล็กๆ หลบซ่อนอยู่ในกองสาหร่ายก็ได้ ลองไปถามน้าสาหร่ายดูสิ
ตากลมค่อยๆว่ายเข้าไปนอนแอบกองสาหร่าย แล้วถามว่า
น้าจ๋า พี่น้องหนูหายไปไหนหมด หนูตามหานานแล้ว ไม่พบใครเลย
สาหร่ายโยกไกวใบ ลูบปลอบตากลม พลางตอบเศร้าๆว่า
พวกเขาหายไปกับขยะ นักท่องเที่ยวมักง่าย ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด จนทะเลสกปรกและน้ำเน่าเสีย พวกน้าก็กำลังจะตาย
สาหร่ายสาวถอนหายใจ <sighs> แล้วบอกว่า
บางทีอาจจะมีลูกปลาเล็กๆ หลบเข้าไปอยู่ในดงดอกไม้ทะเลบ้างก็ได้ ลองไปถามอาดอกไม้ทะเลดูสิ
ตากลมว่ายช้าๆ เข้าไปซบแนบดอกไม้ทะเล แล้วถามว่า
อาจ๋า พี่น้องของหนูหายไปไหนหมด หนูตามหามานานแล้ว ไม่พบใครเลย
ดอกไม้ทะเลส่ายร่าง ลูบปลอบตากลมพลางตอบเศร้าๆว่า
พวกเขาหายไปกับยาเบื่อ คนหาปลาใจร้าย เอายาเบื่อมาวาง จนน้ำทะเลเป็นพิษ พวกอาก็กำลังจะตาย
ดอกไม้ทะเลถอนหายใจแล้วบอกว่า
บางทีอาจจะมีลูกปลาเล็กๆ หลบอยู่ข้างดงปะการังก็ได้ ลองไปถามลุงปะการังดูสิ
ตากลมแข็งใจเข้าไปซุกร่างในดงปะการัง แล้วถามว่า
ลุงจ๋า พี่น้องของหนูหายไปไหนหมด หนูตามหามานานแล้ว ไม่พบใครเลย
ปะการังลืมตาขึ้นมา แล้วฝืนยิ้มปลอบตากลม พลางตอบเศร้าๆว่า
พวกเขาหายไปกับเรืออวนลาก คนเห็นแก่ได้ เอาอวนมาลากจนเปลือกปะการังแตกฉีก พวกลุงก็กำลังจะตาย
ปะการังถอนหายใจแล้วบอกว่า
บางทีอาจจะมีลูกปลาเล็กๆ หลบเข้าไปในดงกัลปังหาบ้างก็ได้ ลองไปถามป้ากัลปังหาดูสิ
ตากลมรวมกำลังว่ายเข้าไปเคลียร์คอกัลปังหา แล้วถามว่า
ป้าจ๋า พี่น้องของหนูหายไปไหนหมด หนูตามหามานานแล้ว ไม่พบใครเลย
กัลปังหาพยายามยกกิ่งขึ้นลูบปลอบตากลม พลางตอบเศร้าๆว่า
พวกเขาหายไปกับระเบิด คนเห็นแก่ตัว เอาระเบิดมาวาง จนกิ่งกัลปังหาหักหมด พวกป้าก็กำลังจะตาย
กัลปังหาถอนหายใจแล้วบอกว่า
พวกเราไม่มีที่อยู่ที่กินอีกแล้ว
ตากลมก็ถอนหายใจด้วยความท้อแท้หม่นหมองและพึงรำพันว่า
ฮ่า พวกมนุษย์ทำให้พวกเราไม่มีที่อยู่ที่กินแล้วเหรอนี่
ตากลมผละจากทะเลแห่งนี้ เจ้าปลาน้อยสิ้นหวัง หมดกำลังใจที่จะว่ายน้ำตามหาเพื่อนๆ ตามหาพี่น้องอีกต่อไป เจ้าปลาน้อยจึงปล่อยให้กระแสน้ำพัดพาตัวเองล่องลอยไปตามชะตากรรม หินโสโครก น้าสาหร่าย อาดอกไม้ทะเล ลุงปะการัง และป้ากัลปังหา รู้สึกโศกเศร้า ได้แต่มองร่างของตากลมที่ค่อยๆลอยห่างออกไปห่างออกไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีน้ำใจต่อกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ย่อมทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข